สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาอีกแล้วครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งเซตนี่คือเจ้าตัว Camry 2.5G นะเพื่อนนะปี 19 และที่สำคัญคือเลขไมล์70,000 กว่ากิโล และอีกคันหนึ่งเลขไมล์อยู่ประมาณ120,000แต่ขายราคารวมทีเดียวเลยเป็นราคาแคมเปญคือ799,000 บาทครับ799 ใครคว้าได้คว้าเลยนะเพื่อนนะไปดูกันเลยครับคันแรกทะเบียนนี่นะสีบรอนซ์เงินหรือสีเทานะครับ ทะเบียน 4063 นะ เพื่อนๆดูเอานะครับนี่คือราคาแคมเปญนะครับ อ่ะ โครงสร้างครับเพื่อนๆครับมาดูเลยนี่น็อตไม่มีขยับเนี่ยโครงสร้างต่างๆน็อตเนี่ยเพื่อนดูนะ สวยๆทั้งนั้นเลยหมายถึงว่า ในส่วนของตัวน็อตไม่เคยแกะเลยนะคันนี้เพื่อนๆดู นะครับเครื่องยนต์ 2.5 209 ม้าเบนซินครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ผมบอกเลยสมรรถนะสูงมากและขับดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่เดินทางต่างจังหวัดนะครับบ่อยๆเนี่ยเอารถเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้ไปใช้เนี่ย ผมบอกเลยว่าขับมั่นใจมันได้เลยและที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันด้วยนะถ้าเวลาวิ่งไกลๆเนี่ยนะครับ นี่เพื่อนดูเอาสภาพแบบสวยกริบเลย นะครับ มาดูยางนิดนึงยางเป็น235 45 R18 นะ เป็น Continental นะ โหยางสวยด้วยนะครับ ขอดูปียางก่อนยางปี 22นะเพื่อนนะนี่ยางปี 22แต่ใช้ได้อีกยาวๆเลยนิ่มๆเลยเพื่อนเนี่ยดอกยางเหลือๆเลย โอ้โหเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับเพื่อนๆดูนะสภาพนี่ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้ <coughs> โดยเฉพาะเป็นราคาแคมเปญนะเพื่อนนะ ก็อาจจะมีไปเคลมให้ไปเคลมเองต่อได้นะนี่น็อตไม่มีขยับ เพื่อนๆดูนะไล่ไปเลยนะ นี่ เบาะตำแหน่งคนขับเป็นไฟฟ้า น็อตประตูเพื่อนดูนะครับไม่มีแกะนะครับ ซิงซิงทั้งนั้นเลยน็อตแต่ละตัวอ่ะ เพื่อนดูคันนี้เลขไมล์อ่ะสีบอลเงินจะเลขไมล์อยู่ที่ 129,954 นะเพื่อนนะนี่ นะครับปลายนิ้วผม ระบบไฟต่างๆระบบความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงนะครับส่วนของเจ้าตัว Camry นะ handling ในการขับนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ความแม่นยำของ พวงมาลัยนะครับในส่วนของนี้คือ เขามี option ในส่วนของช่วยระบบ safety เยอะมากนะครับเนี่ย traction control นะครับนี่ฝาท้ายฝาถังน้ำมันเปิดตรงนี้ นะครับฝาท้ายกดตรงนี้แช่3วิเปิดได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ Paddle Shift ครับนี่ สำหรับคนที่ชอบอรรถรสในการขับแบบซิ่งซิ่งมันๆนะครับ เครื่องตัวนี้ผมบอกว่าตอบสนองเท้าได้ดีมากนะครับผมขับบ่อยคันนี้รุ่นนี้นะอ่ะ ส่วนของคันเกียร์นะครับมีเล่นให้เล่นอีกก็คือโหมดของเนี่ยครับ นี่ครับ manual mode ครับตบเข้าหาตัวเองนะผมขอ อนุญาตเนี่ย กล้องมองหลังนะครับเข้าเกียร์ R นะครับพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับมีเซ็นเซอร์ตัววัดนะครับเนี่ยตัว นะครับกะระยะให้นะครับมีครบเลย เวลาเราจะเล่น manual mode นะเข้าเกียร์ D นะครับดันสุดนะครับ D ปุ๊บตบเข้าหาตัวเองครับเล่นบวกลบได้เลยเพื่อนมันจะขึ้นไหมครับ เนี่ยมันจะขึ้นไหม4 3 2 1ใช่ไหม ฮะ เนี่ย4 5 6 7 8มี8 speed นะทั้งหมดนะท่านเพื่อนนะโอ้โห นี่แหละครับความ ทันสมัยของรุ่นนี้แล้วก็น่าใช้ของรุ่นนี้แล้วราคา799นี้น่าซื้อมาอ่ะโหมดการขับก็จะมีให้กดให้เล่นได้เลยนะครับ Eco Normal Sport แล้วแต่เราจะ สะดวกแบบไหนแบบซิ่งๆหน่อย Sport ไปเลย Normal ขับธรรมดาทั่วไปก็เนี่ยหรือเข้าในเมืองก็กด Eco หน่อยจะกินน้ำมันน้อยลงเนาะ นี่นะ โอ้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะผมเพิ่งเจอแล้วก็ราคาเพิ่งออกเนี่ยสลูป เนี่ยตัวสวิตช์เขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ย one touch กดหนึ่งครั้งเลื่อนได้เลย นะครับเวลาปิดนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งนี่ กดด้านล่างนะ นี่ ปิดได้เลยส่วนผ้าหลังคาตัวนี้เลื่อนมือนะครับแมนนวลนะครับนี่ ว้าวมากเพื่อนๆถึงจะ120,000นะคันนี้แต่สภาพดีมาก อ่ะมาดู ส่วนต่อไปห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับนี่ รถสวยมาก อ่ะ ที่พักแขน มีที่นี่ครับวางแก้ว ได้2ตำแหน่งนะครับ พับได้เลยภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเพื่อนๆดูเอานะครับเนี่ย ความคุ้มค่าที่เพื่อนๆจะต้องจ่ายไป กับตัวเขานี่จะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าซื้อสดเราก็ไม่ต้องวุ่นวายเรื่อง VAT 7% นะครับ VAT 7% เนี่ยก็จ่ายทั้งค่าตัวรถด้วยแล้วก็ค่างวดรถด้วยนั่นคือไฟแนนซ์เขาเป็นคนเก็บนั้นเพื่อนนะ ก็แล้วแต่เราสะดวกครับ มา 2.5 ดูท้ายนิดนึง นี่สวยๆเลยคันนี้799 ไมล์120,000ถือว่าราคากำลังดีเลยเพื่อนเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่มีการเปลี่ยนมาแล้วนะเพื่อนเนี่ย ใช้งานมาแล้ว ท้ายเดิมๆ เนี่ยที่เราเห็นนะครับ อ่ะใครหาอยู่แล้วเป็นสีนี้ด้วยครับสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ เพื่อนๆนี่หากันเยอะนะแล้วก็เนี่ยฮะมันมีรอยครูดนิดหน่อยๆฮะ อันนี้มีเบเคลมให้นะครับ inspector เข้ามาวงให้เรียบร้อยนี่คือมีเบเคลมให้เรียบร้อยนะครับ นะ นี่ โอ้มาดูเอกสารครับ ปี 19 นะครับ 2.5 209 ตัวนะครับ เบนซินลำดับที่ 1 ครับ โอ้ ภายในกริปเลย <coughs> นะครับเนี่ยตามที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ แก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ หน้าเดิมหมด อ่ะ <coughs> อีกหนึ่งสี รุ่นเดียวกัน ปีเดียวกัน นี่ก็คือสีดำนะครับ คันนี้ทะเบียนนี้เพื่อน5883 นะ คันนี้ เป็นสีดำเรามาดูโครงสร้างกัน นะ โอ้เครื่องยนต์เดินนิ่งมากแต่ละคัน อ่ะ นี่สายตาผมนะเพื่อนมองเห็นไม่แน่ใจ มี เหมือนจะ50-50นะเพื่อนนะ ผมไม่มั่นใจแล้วเพราะตัวล่างไม่มีแกะเลย แต่ตัวบนมีเหมือน หรืออาจจะเป็นการทำความสะอาดนะ แต่น็อตเดิมๆหมดเลยข้างล่างหมด <coughs> เพื่อนดู น็อตหัวโช้คยังไม่เคยขันเลย เนี่ยเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้นะเพื่อน ฟิตเปี้ยอย่างนี้แหละครับ เครื่อง 2.5 นะครับ เนี่ยสี่สูบแถวเรียง 1 2 3 ข้างบนบนล่าง 4อ่ะไป นี่แหละครับในส่วนของโครงสร้างมันเพื่อนๆดูนะเนี่ย ซีลเดิมๆนะครับ ให้ดูแบบชัดๆกันไปเลย ปั๊มเบรก ABS สวยๆนะครับ เนี่ย รถไม่เคยแกะเพื่อน <coughs> อ่ะผมดูจากตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเนี่ย เหมือนเป็นการทำความสะอาดภายในครับ ในระยะของการใช้งานบางท่านอาจจะเอาแบบ พวกผ้าที่มันหยาบๆหน่อยครับ มาทำความสะอาดภายในมันก็เลยทำให้สีตรงหัวน็อตอาจจะมีหลุดบ้าง นะ ผม ให้นิยามอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับ มาดูยางครับคันนี้ คันนี้เป็น Bridgestone นะครับ235 45 R18 นะ ยางปีนะครับ ปี23ปี23นะครับ แก้มยางเขาจะใช้ประมาณนี้เพื่อน45ไม่เกิน50นะครับ ความสูงของหน้าแก้มยาง เพราะว่ารถตัวเขาเองน้ำหนักเยอะนะครับ แล้วรถรุ่นนี้ผลิตมาเพื่อใช้สมรรถนะในการวิ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วงล่างก็ต้องพูดถึง โคตรหนึบนะครับ รุ่นนี้โคตรหนึบ อ่ะ เนี่ยน็อตเดิมๆเนี่ยเขาไปขัดเคลือบสีมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย พร้อมเลย ถ้าเพื่อนๆรีบก็วันสองวันออกรถได้เลยนะครับ แค่ทำความสะอาดภายใน นะครับ ล้างขัดเคลือบให้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ มาดูคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ เอาละสิครับ ราคาเดียวกันนะ ราคา 799,000นะ เลขไมล์คันนี้ 70,000 กับ 937 ครับ อ่ะ ใครชอบสีดำแล้วไมล์น้อยๆมาเอาคันนี้เลย Paddle Shift สเปคเดียวกันกับคันข้างหน้าเลยนะครับ คันสีบรอนซ์เงินเลย คันเกียร์จะมีร่องรอยการใช้งานตามปกติธรรมชาติ นะครับเนี่ย อ่ะดูลองกล้องถอยหลัง นี่ทำงานได้ปกติเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยมันมีรถอยู่มุมซ้ายเห็นไหมก็คือมุมนี้ครับมันมีรถอยู่นะครับมันก็จะแจ้งนะครับเนี่ย อันนี้คือ rear cross traffic alert มาทำงานนะครับก็คือมันจะมีกล้องเซ็นเซอร์ทำงานร่วมกันนะมันจะเตือนว่าซ้ายขวาเนี่ยมันมีรถอยู่ไหมหรือรถกำลังมาระยะที่มันวัดได้ถึง200 เมตรเลยนะเพื่อนมันก็จะเตือนแบบนี้ครับ ระบบความปลอดภัยสูงๆจะอยู่ในรถประมาณนี้นะ Luxury คันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่นี่ sunroof one touch นะครับปิด <coughs> นี่ครับสลูปเท่ๆนะครับเอาไว้ใช้หน้าหนาวเพื่อน นี่ก็ปิดไปหน้าร้อน นี่อีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจนะเพื่อนนะไปดูภายนอกกัน ผมพยายามหารถกลุ่มประมาณนี้ไว้ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะได้เลือกเอาไปใช้งานกันนะ ก็ ตอนนี้ผมกดไม่ได้กด start lock ไว้ <coughs> ผมก็กลับมาอยู่ในส่วนของบริษัทอาคเนย์เช่นเดิมนะเพื่อนนะก็รถมันจะเยอะมากขึ้นนะ แล้วก็สภาพรถตามที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ พอใจซื้อพอใจขาย นะครับก็ มาเอาไปใช้ ในส่วนของตัวรถเนี่ยวางแก้วที่พักแขน นี่แอร์หลังครบเลยนะครับ สภาพแบบนี้เพื่อนๆมาเอาไปใช้เลยครับ Camry 2.5G เพื่อนๆที่ตามผมอยู่แล้วอยากได้รถสภาพ ดีหน่อยไม่ต้องไปสืบอะไรเยอะก็รถพวกนี้แหละครับไม่ต้องไป พะวงไปซื้อรถตามตลาดนะครับว่ารถมัน เป็นไปมายังไงบ้างนะครับก็ต้นน้ำมันอยู่ตรงนี้ เรามีโอกาสได้ซื้อได้รู้จักกับหนุ่มน้ำมนต์แล้วก็ยินดีต้อนรับเสมอครับเนี่ยครับ เพื่อนๆดูซีลนะเนี่ยซีลอันนี้ซีลคือซีลโรงงานนะครับมาจากโรงงานเลย เนี่ย นะครับ ยางอะไรเป็นล้อจริงนะขอบล้อจริงเนี่ยซีลเดิมๆถ้าไม่ใช่เดิมเนี่ยมันจะเป็นสีขาวจั๊วเลยเพื่อนแล้วก็การซีลมันจะไม่เหมือน โรงงานนะก็ อันนี้คือดูไว้คือผมเป็นคนดูให้เพื่อนๆอยู่แล้วแหละนะครับก็ เผื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของการดูรถนะครับของเพื่อนๆอ่ะมาดูเอกสารกันครับคันนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะทุกคันนะพอดีผมปิดเสียงไว้นี่ ปี19นะครับเครื่องยนต์ 2.5 เบนซิน209 ตัวนะเบนซิน ลำดับที่1ใครซื้อสดก็ได้ซื้อไฟแนนซ์ก็มาเพื่อน ก่อนที่มันจะถูกไป ลานประมูลหรือในส่วนของหน่วยงานที่เขา อยากได้รถกลุ่มนี้ตอนนี้คนเริ่มหันมาในส่วนขององค์กรนะครับไม่ได้ไปซื้อป้ายแดงกันมากแล้วในส่วนของรถเช่ากลับมาเช่ารถ เก่าก็คือปีนี้ปี 19-20 เนี่ยเยอะขึ้นเพราะว่าลดต้นทุนในการ นะครับในการทำประกอบธุรกิจเนาะก็เข้าใจเขาแหละอ่ะโอเคในส่วน2คันนี้นะครับเป็น เจ้าตัว Toyota Camry 2.5 G ปี 19 ย้ำอีกที ราคาโปรโมชั่นหรือราคาแคมเปญนะครับ 799,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้คันไหน คันหน้า120,000ไอ้คันสีดำอ่ะ70,000อ่ะเอาคันไหนก็ทักมาแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไลน์มาหาผม แล้วค่อยเจอกันในวันรับรถไปแล้วเพื่อนขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ